มีไข่ด้วยนะคะ
ไข่ปลากระพงครับไปครับ
อืม
มันมีสารมอด้วยเนี่ยสารมอ
คำนี้คำนี้
นี่เซตนี้
กุ้งตัวใหญ่ครับ
วันนี้พามาชิมร้านอาหารที่ครัวบังโซะนะฮะที่เปิดมานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับ ความพิเศษของร้านนี้นะฮะก็คืออาหารนะต้องสั่งเป็นเซตนะครับเซตนี้ผมสั่งเป็นเซตต้มยำมีเมนูประมาณ 3-4 อย่างมาดูกันครับ
ต้มยำปลากระพงผัดพริกไทยดำผัดผักรวมมิตร
ปลากระพงซอสมะขามนะคะใหญ่มาก
มีไข่ด้วยนะคะ
ได้นี่
อร่อย
นี่คนตะแกรงครับ
ดูแกงมั้ง
ไข่ปลากระพงครับ
อืม
ไปครับ คำโตๆครับกิน
ครับ
โอ้กุ้งเน้นๆครับไป
อ๋อเดี๋ยวเอามั่ง
อ๋อ
มาครับ
ไป
มาครับ
อย่าให้เห็นกล้องได้เลย
ไปปลาหนึ่ง
อืม
ปลากระพงซอสมะขามครับไปครับผม
อืม
สุดยอดครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับ
ใหญ่
นี่ครับ
อืม คำหนึ่งคำหนึ่ง
นี่เซตนี้ก็กิน
มาครับมาครับ
หมื่นก็
ไปครับ
300-400
กุ้งตัวใหญ่ครับ ไปครับ
ครับอร่อยมากเลยครับ
เล็ก
นี่พุง
ไม่เอาไม่กิน
สดสดเด้งเด้ง
มันมีสารมอด้วยเนี่ย สารมอ
อ๋อมีด้วยแล้วบางโซ่อีกคน